สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barcode Channel นะคะ วันนี้เป็น อี พี พาเล่นพารีวิวของเล่นนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีของเล่นมารีวิว เป็นของเล่นของโปรดของน้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจนะคะ เดี๋ยวเราพามาแกะกันเลยเนาะ นี่นะคะ แกะกันเลยค่ะ
เดี๋ยวกันเลยค่ะแม่ มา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 จริงเหรอ แล้วก็มันมีได้อ่ะ ว้าว
อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนเลยให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่ แม่ของกระ
ชอบไหม
ชอบครับ
ไหนบอกเพื่อนๆซิมีตัวอะไรมั่ง
มีตัวจะเขียวอ่ะมีใจแมงมุมอ่ะ
อันนี้อะไรตัวนี้ตัวอะไร
ไม่รู้ นี่ก็ลูกกากา โทมัส ซุปเปอร์แมน และเขียวไอแมน
เย้เหมือนเสื้อหนูไหมเสื้อหนูก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไหม
ใช่นี่ ชุดเย็นอ่ะชุดเย็นมันผีมาจันอ่ะ
เหรอ นี่นะคะคือของเล่นให้เพื่อนดูใกล้ๆ นี่นะคะคุณแม่สั่งมาจาก Shopee นะคะเป็นซุปเปอร์
เมืองอายุจะซื้อหนูซื้อเอช้อปปี้มาน่ะ
อ๋อไม่ใช่จาก Shopee มาเหรอ
ใช่อายุซื้อที่ร้านมา
อ๋อเรามาแกะอันนี้เลยไหมครับ
ครับ
โอเค นี่นะคะแกะกันเลยนะคะ
ว้าว ว้าวดูดิ เจ็บอ่ะ มาให้หน่อย จึง เออต่อยอ่ะอยากจะต่อยอ่ะ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่าจนมันไม่มีใครรู้จำได้หรอกจึง บิวอ๋อเสียงอะไรนะได้ยินเสียงอะไรไหม ไปดูกันเถอะ เสียงว่าเสียงอะไร เสียงเสียงระเบิดเปล่า ไม่รู้ดิมันกับอะไรก็ไม่รู้ดิ มาจากแถวไหนเนี่ย อืมแถวนี้นั่นไปดูกัน ปิ้วโห เสียงมันตอนไปดูเร็วเสียงอะไรตรงนั้นอยู่ตรงเว็บ โอ้ เสียงอะไรแม่ ไอ้แม่มันเสียงอะไรอ่ะเสียงตุ๊บมันเบอร์แม่
ฝากเพื่อนๆก่อนเลย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเล่นก่อนใช่ไหมครับ
แม่คะ
โอเคสวัสดีครับด้วยลูก
สวัสดีครับ